ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร
Good morning.
Good morning ค่ะ
นี่ครับ ผมทำ breakfast in bed มาเสิร์ฟให้คุณบนเตียงเลยนะ นี่
อุ๊ย
เป็นยังไงน่าทานไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
นี่เป็น breakfast in bed ครั้งแรกของแพทเลยนะคะ
ฮะ ถามจริง เฮ้ย นี่ พ่อนักวาดการ์ตูนมือทองคนนั้นน่ะเขาไม่เคยทำให้คุณกินเลยเหรอ
เมฆ
อ่าโอเคผมขอโทษ ไม่พูดแล้วก็ได้ นะ เดี๋ยวกินกันเลยดีกว่านะ อืม กินอะไรก่อนดีนะ น่ากินไปหมดเลย นี่ หนึ่งสองสาม
พี่ฮันนี่ โทรมาทำไมป่านนี้เขานัดกองบ่ายสองไม่ใช่เหรอ ฮะ
แชร์กันสนั่นโลกโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะคะออฟค่ะนั่นก็คือข่าวของแฟนดาราสาวชื่อดังแพทพันรวีค่ะที่แฟนหนุ่มเนี่ยไปก่อเรื่องฉาวค่ะออฟ
ครับผม ครับ เฉาอะไรครับอย่าบอกนะฮะว่ามีกิ๊กมีแฟนระดับคุณแพทแล้วเนี่ยยังต้องมีกิ๊กอีกเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องกิ๊ก
ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องก้นค่ะ
ก้น
เพราะว่าอย่างนี้มีภาพหลุดออกมาเนี่ยนะคะว่าคุณโน้ตปวเรศเนี่ยไปมีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วเขาหาว่าคุณโน้ตไปจับก้นเขา
ฮะ ไปจับก้นเขา
ใช่แล้วค่ะคุณไปจับก้นเขาแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นโรงพักเลยนะคะ
โอ้โห ครับ
แล้วนี่อีก แล้วนี่ฉบับกรอบบ่าย เรื่องเป็นยังไงแพท
แพทก็ไม่ทราบจริงๆค่ะตั้งแต่เช้าแพทก็ยังติดต่อโน้ตไม่ได้เลยอะ
เมื่อคืนเธอไปอยู่ไหนมา แฟนมีเรื่องขนาดต้องขึ้นโรงพักแบบนี้เธอยังไม่รู้เรื่องเลย
เออ คือ โน้ตเขาคงจะไปสังสรรค์กับเพื่อนเขานะคะส่วนเมื่อวานเนี่ยแพทถ่ายละครดึกก็เลยเหนื่อยก็เลยหลับตั้งแต่หัวค่ำเลย
เธอถ่ายละครดึก แล้วก็นอนตั้งแต่หัวค่ำได้ยังไง
โอ๊ยพูดผิดนะคะแพทหมายถึงว่าถ่ายละครถ่ายถ่ายละครเหนื่อยแล้วก็เลยนอนตั้งแต่หัวค่ำ
นี่แพท จะทำอะไรก็ระวังกันหน่อยนะแพทฝากบอกโน้ตด้วย เพราะยังไงเธอสองคนก็เป็นคู่รักแห่งปี
ไอ้โน้ตนะไอ้โน้ต
โทษนะครับคุณโน้ตไปจับก้นผู้หญิงที่ผับนี่จริงหรือเปล่าครับ
ตกลงคุณโน้ตเป็นคนเจ้าชู้เหรอคะ
คุณนิพัฒน์ว่ายังไงบ้างคะ แล้วแบบนี้งานแต่งงานจะยังมีอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะยังไงคะ
ช่วยตอบคำถามด้วยนะคะ
น้องแพทย์ถ่ายละครถึงเช้าค่ะยังไม่ได้นอนเลยค่ะฮันนี่ขอตัวพาน้องไปหาหมอก่อนนะคะแพทย์มา แล้ว
ก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
ไม่สบายมากเลยนะเนี่ย
ครับคุณแพท
ดีดี
เป็นไงครับเรื่องโน้ตคุณโน้ตว่าไงครับ ที่ที่จับก้นในผับอะครับ
ไหวหรือเปล่าจ๊ะ
ตอบคำถามก่อนครับคุณแพท
พี่พี่คะขอโทษนะคะวันนี้น้องป่วยหนักจริงๆนะคะขอพาน้องไปโรงพยาบาลก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าให้สัมภาษณ์ค่ะนะคะนะคะ แพทโอเคไหมนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวคราวหน้านะคะเดี๋ยวฮันนี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ
ไปบ้านโน้ตเดี๋ยวนี้เลยพี่แอนนี่
แพทพี่ไม่เข้าไปนะเดี๋ยวต้องไปคุยคิวละครใหม่ให้เธอจะไปกองถ่ายก็ให้โน้ตไปส่งแล้วกัน ฝากจัดหนักๆด้วย
น็อต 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 ตื่นเลยนะนี่ น็อต
เฮ้ย
นี่คุณเป็นเซเลบนะคุณน่าจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ทำไมอ่ะเซเลบโกนหนวดไม่ได้เหรอ
นี่ทุกคนเขายังคิดว่าฉันกับคุณยังคบกันอยู่นะแล้วคุณเที่ยวไปจับก้นผู้หญิงกลางผับได้ยังไงคะฉันเสียหายคุณรู้บ้างไหมฉันต้องเข้าไปขอโทษพี่นิพัฒน์ที่ช่องตั้งแต่เช้านะแล้วฉันก็ยังต้องตอบคำถามนักข่าวเป็นสิบทั้งที่เรื่องนี้ฉันไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นเลยด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ยน็อต นี่ น็อตน็อตนี่ หยุดนะ
แพท ผมแค่มีเรื่องในผับนะไม่ได้เป็นขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติทำไมต้องด่าผมเยอะแยะขนาดนั้น และอีกอย่างเนี่ย ในข่าวก็อธิบายไปหมดแล้วว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
นี่ ใครเขาอ่านเนื้อข่าวกันบ้างล่ะเขาก็อ่านแค่พาดหัวข่าวกันทั้งนั้นนั่นแหละ
โอ้คนเราสมัยนี้ก็ประหลาดนะเสียเงินตั้งสิบบาทซื้อหนังสือพิมพ์อ่านแค่พาดหัวข่าว
โน้ตจริงจังหน่อยได้ไหม มันจะมีสินค้าที่ไหนที่เขาจะจ้างดาราที่ภาพพจน์ไม่ดีไปเป็นพรีเซนเตอร์บ้าง
โอ้ ที่แท้ก็เรื่องเงินนี่เอง
แล้วมันเงินฉันคนเดียวที่ไหนมันก็เงินคุณด้วยทั้งนั้นอะ
ทำเรื่องอีกแล้ว
โฆษณาสามตัวสี่สิบห้าล้านนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
และทุกวันนี้เนี่ยที่ผมต้องลงทุนแสดงเป็นคู่รักกับคุณเพื่อหลอกลวงคนอื่นอ่ะคุณคิดว่าผมทำเล่นๆเหรอ
อ้าวแพทมา ก่อนก่อนจัดการ โน้ตมันก่อน
อ๋อนี่สรุปคุณจะไม่ยอมรับว่าคุณเป็นฝ่ายผิดใช่ไหมนี่ฉันอุตส่าห์หวังดีมาเตือนคุณนะนี่เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำตัวเป็นเด็กๆแล้วก็หัดคิดถึงอนาคตบ้างได้ไหมฮะ
พอแล้ว ดกหู
ไอ้โน้ตไอ้โน้ต อุ้ย
อืม
แม่ขอโทษนะลูกคือแม่ไม่คิดว่า
แม่อะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแบบเนี้ยแพทเขาก็เขินหมดสิ
แม่คะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
อืมขอกอดทีนึงไม่เจอแม่ตั้งนานแพทคิดถึงคิดถึงอืม
นี่
อืม
แม่ก็คิดถึงแพทนะ เออแต่เดี๋ยวเราค่อยลงไปคุยกันข้างล่างดีกว่าเนาะ
พอได้ค่ะเดี๋ยวแพทตามลงไปข้างล่างนะคะ
จ้า
โอ๊ยโอ๊ย
นี่แน่นี่แน่จะหนีไปไหนไม่ต้องมาหนีเลยนะโน้ตนี่
โอ๊ยโอ๊ยแม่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 โอ๊ยแม่แม่
โน้ตนี่ ไม่ต้องหนีแม่
แม่อย่าตีแรงดิแม่
นี่แม่ได้ยังไง
แม่ผมไม่ใช่นักเรียนแม่นะ
ก็ใช่อะสิถ้าเป็นนักเรียนแม่นะแม่ตีหน้าเสาธงแล้ว
โอ้ ทำไมไม่มีใครเข้าใจเลยพี่โยเป็นคนทำอ่ะ
ก็ชวนกันไปแล้วทำไมไม่เตือนกัน
อ้าว
ชวนกันไปในที่อโคจรสัมมาเลเทเมาอย่างนั้นน่ะสักวันมันก็ต้องมีเรื่องจนได้เห็นไหม
แพทก็เตือนโน้ตเขาแล้วนะคะแม่แต่แม่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าโน้ตอ่ะเขาเป็นยังไง
โอ้
เห็นไหมแพทเขาก็เตือนเราแล้วอะเคยฟังคนอื่นบ้างไหมโน้ตฮะจะแต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วแพทเขาเป็นถึงดาราซูเปอร์สตาร์ยังไงก็ต้องรักษาภาพเขาบ้าง
ใช่
โห เข้าคู่กันดีเหลือเกิน
แพท
ค่ะแม่
เดี๋ยวเย็นนี้อยู่ทานข้าวกับแม่นะลูกนะเดี๋ยวแม่จะทำแกงไตปลาที่แพทชอบให้
อุ้ยอยากกินจังเลยค่ะแม่คิดถึงกับข้าวแม่ที่สุดแต่ว่าเสียดายแพทมีถ่ายละครนะสิคะแม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเอาไว้วันหลังก็ได้
ค่ะ
นี่แพท
ค่ะ
ละครเมื่อคืนเนี้ยนี่แพทไม่รู้หรือว่าอีตัวร้ายที่ทำเป็นมาพูดดีกับแพทน่ะมันตีสองหน้ารู้ไหมแม่นี่หงุดหงิดหงุดหงิด
แหมแม่ค่ะละครมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคนดูเนี่ยจะได้เอาใจช่วยพระเอกนางเอกไงล่ะคะแล้วแม่ก็จะได้หลงรักนางเอกคนนี้ของแม่ไงล่ะคะ
ยังไงแม่ก็รักแพทอยู่แล้วจ้า
แพทก็รักแม่ค่ะ
แต่ว่าอย่าทำงานหักโหมมากนะลูกนะต้องพักผ่อนบ้างประเดี๋ยวลูกสาวของแม่จะใส่ชุดเจ้าสาวไม่สวย
ค่ะ ได้ค่ะแม่
เออนี่โน้ตจะว่าไปนะผู้หญิงคนที่เราไปมีเรื่องด้วยอ่ะเขาก็ดีนะที่เขาไม่เอาเรื่องโยมน่ะ
ดีที่รู้จักกันนะสิแม่
รู้จัก ใครอะ
คุณจูนไง คุณจูนที่จะจัดงานแต่งงานให้เราไง
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำ